สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในเกม World of Warships วันนี้เราจะมายิงเรือ มายิง ค่อยยิงกันละกัน World of Warships เป็นเกมฟรี การต่อสู้ทางเรือที่มีเรือในประวัติศาสตร์ให้เลือกมากกว่า สามร้อย ลำ นอกจากนั้น
ฮัลโหลฮัลโหลอะไรอะไรอยู่ครับ
World of Warships เล่นปะมามาพี่ ตอนนี้เลย ตอนนี้เลย โหลดมาโหลดมา
ตอนนี้เลยเหรอทำไมต้องเล่นตอนเนี้ย
ใช่ เพราะตอนนี้เขามีกิจกรรมพิเศษ การันตีเมื่อผู้เล่นใหม่เข้าเกมสำหรับเวอร์ชัน พี ซี ก็จะได้รับแพ็คเริ่มต้นเป็นไอเทมโคตรดี ที่ทำให้พวกเราเนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดในเกมนี้ ส่วนเรื่องของที่จะได้จากแพ็คเนี้ยผมขอไว้ท้ายคลิปก็แล้วกัน มาเข้าเรื่องรายละเอียดเกมกันดีกว่า พอจะได้รู้ของที่เขาแจกแต่ละอย่างเนี่ยมันดีมากแค่ไหน และจะช่วยให้เราเติบโตแบบก้าวกระโดดมากแค่ไหน ส่วนแรกคือเป็นส่วนที่น่าเป็นไฮไลท์มากที่สุดแล้วสำหรับเกมนี้ นั่นก็คือเรื่องของเรือ เรือในเกมเนี้ยมีหลายประเทศให้เราเลือกเล่น แล้วก็มีหลายประเภทด้วย ประเภทแรกก็คือเรือประจันบานเรือลำนี้เป็นเรือที่ใหญ่มากๆ เป็นประเภทที่ใหญ่ที่สุดละมั้ง อารมณ์ก็จะแบบว่าคล้ายๆกับสายแท้งอึดถึกทน แต่ไม่เร็ว แล้วก็ไม่ค่อยแรง ส่วนข้อดีเนี่ยก็คือมันถึกมาก ไม่มีทางที่เรือลำนี้จะล่มภายในสอง combo ไว้คือมันถึกมากจริงๆ อย่างที่สองเลยก็คือ เรือประเภทนี้บางลำอ่ะสามารถยิงไกลได้มากๆ ยิงไกลครึ่ง map เลยอ่ะ คือเรื่องปกติ ส่วนข้อเสียก็คือมันช้าเว้ย ช้าแบบช้ามากๆ มันไม่สามารถหลบกระสุนหรือว่าอะไรได้เลย ถ้าจะหลบได้เนี่ยก็คือต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ความเก่าเกมของเราเอง มันเลยทำให้เราต้องคิดเสมอก่อนที่ทำอะไร ถ้าเราเข้าจุดผิดหรือว่ายืนผิดตำแหน่งเนี่ยบอกเลยว่ารอดยาก เพราะสำหรับผมเนี่ยเรือประเภทเนี้ยถ้าอยู่ไกลอ่ะจะเป็นเป้าหมายสุดท้าย เพราะไม่อยากเข้าไปยุ่งสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามีเรือประเภทเนี้ยแหลมเข้ามา บอกเลยว่าจะกลายเป็นเป้าหมายแรกสำหรับผมเลย อาวุธของเรือลำเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นปืนใหญ่ และปืนใหญ่เนี่ยก็จะมีความแรงกว่าเรือประเภทอื่นๆ แต่ส่วนใหญ่ก็นั่นแหละจะมีความ reload กระสุนช้าเหมือนกัน และที่พิเศษกว่าเรืออื่นๆเลยก็คือสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ แต่ถ้าจะมาขนาดนี้ก็หลบไม่ได้แล้วก็ซ่อมตัวเองไม่ได้ด้วย ประเภทต่อมาก็คือเรือลาดตระเวน เรือประเภทนี้มีขนาดกลางๆ ผมว่าเรือเนี้ยสมดุลมากที่สุดแล้ว ทั้งความเร็ว มีความถึกนิดๆ มี damage มีอาวุธหลักเป็นปืนใหญ่ อาวุธรองก็คือตอร์ปิโด อันนี้ก็แล้วแต่ประเทศนะ บางประเทศก็ไม่มี บางประเทศก็สามารถโจมตีบนอากาศ บางประเทศก็สามารถโจมตีใต้น้ำได้ สำหรับผมเนี่ยนึกอะไรไม่ออกจับเรือลาดตระเวนเลย เพราะมีครบทุกอย่าง ข้อดีก็คือเป็นได้ทุกอย่าง ส่วนข้อเสียก็คือเป็นได้แค่เพื่อน อ่ะไม่เกี่ยวหรอข้อเสียคือไม่สุดสักทาง มีปืนใหญ่ก็ไม่แรงขนาดนั้น ถ้าเทียบกับเรือประจันบานนะ แต่ว่ามันสามารถ reload กระสุนได้ไว ส่วนตอร์ปิโดก็ใช้ได้อะแต่ก็จะไม่แรงเท่ากับเรือพิฆาต แล้วก็เรือประเภทต่อมาเรือพิซซ่า น่าจะหิวแหละอะไรวะเนี่ยช่างมันก็แล้วกันเรือประเภทนี้เป็นเรือประเภทที่ผมชอบมากๆมันก็จะตรงข้ามกับเรือประเภทแรกเลยอันเนี้ยจะมีความเร็วแรงแต่ว่าไม่ถึกไม่ทนมีความคล่องตัวสูงมากๆถูกตัวจับได้ยากถ้าตัวจับเธอเนี่ยก็ยังมีสโมกที่สามารถหนีออกมาได้อีกข้อดีก็คือคล่องตัวมากๆหนีง่ายเร็ว drift เรือหลบกระสุนหลบตอร์ปิโดได้หรือว่าจะ drift เรือเปิดกาบยิงแล้วกลับมามุมเดิมเพื่อเคลื่อนที่ต่อก็ยังทำได้ส่วนข้อเสียเลยก็คือเลือดน้อยมากๆโดนตอร์ปิโดชุดเดียวเนี่ยยังไงก็ตายแน่นอนส่วนใครชอบความเร็วความแรงชอบเรือแบบ drift ๆเนี่ยอันนี้คือแนะนำเลยเล่นสนุกมากและเรือส่วนใหญ่ในเกมนี้ก็จะมีอาวุธทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายแล้วก็ขวาบางครั้งเนี่ยจะไม่สามารถยิงได้ทั้งสองฝั่งภายในครั้งเดียวได้แต่ว่าเรือลำนี้สามารถ drift แล้วก็ยิงได้เอออันนี้คือโคตรดีแต่นั่นแหละมันบางมากๆตายไวมากๆกับเรือลำนี้ ประเภทต่อมาก็คือเรือดำน้ำเรือดำน้ำเนี่ยข้อดีก็คืออาวุธมันดีมากสามารถดำน้ำได้แค่ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะส่วนข้อดีและข้อเสียเนี่ยจะบอกว่าไม่ดีแล้วก็ไม่เสียเลยก็ว่าได้เพราะทุกอย่างมันอยู่ที่การเล่นของเราทั้งหมดเลยเว้ยเรือดำน้ำเนี่ยจะเป็นเรือส่องปลาส่องปูส่องฉลามโลมาหรืออะไรก็ช่างเหอะแต่ว่าตอนที่ต้องการจะจัดการเป้าหมายเนี่ยเราต้องมีสติแล้วก็ใช้ความคิดใช้คำนวณสักนิดหนึ่งอาวุธเนี่ยโคตรดีอย่างที่ผมบอกก็คือยิงโซน่าไปถ้าโดนเป้าหมายเนี่ยเรายิงตอร์ปิโดต่อตอร์ปิโดนั้นน่ะจะเป็นการติดตามเป้าหมายเลยเว้ยอันนี้คือดีมากๆยิงไงก็ไม่พลาดที่ต้องระวังเลยก็คือพวกเรือลาดตระเวนเรือขนาดกลางนั่นแหละมันจะสามารถตัวจับเราได้เว้ยแล้วมันก็จะปล่อยระเบิดลงน้ำและอีกอย่างเลยคือถ้าพลังงานเราหมดเนี่ยเราต้องขึ้นเว้ยมันเป็นการบังคับขึ้นเลยก็ว่าได้แล้วถ้าขึ้นผิดเนี่ยโอ้บอกเลยชีวิตเปลี่ยนแน่นอนขึ้นแบบไม่ดูตาม้าตาเรือรอดยากเรือนี้ก็เลยเป็นเรือที่ต้องคิดต้องวางแผนต้องคำนวณเวลาดีๆและมีอาวุธหลักเป็นตอร์ปิโดเท่านั้นเลยถ้าอยู่ผิวน้ำก็คือนั่นแหละสู้ใครเขาไม่ค่อยได้เราจะเป็นเรือชนิดนึงที่สู้เครื่องบินไม่ได้ด้วยจะบอกเป็นข้อเสียเอาจริงมันก็ไม่เสียหรอกถ้าเราไม่ประมาทนะผมยกให้เป็นข้อดีต่างๆหรือเปล่าหรือเป็นข้อเสียก็ไม่ใช่อะไรประมาณนั้นต่อมาคือเรือบรรทุกเครื่องบินอันนี้ก็ตรงตามตัวเลยมีอาวุธเป็นเครื่องบินสามารถปล่อยเครื่องบินทิ้งระเบิดทิ้งตอร์ปิโดหรือเครื่องบินจู่โจมได้ไอเรือลำนี้เป็นเรือที่ผมค่อนข้างที่จะรำคาญเลยก็ว่าได้เพราะเครื่องบินมันเนี่ยสามารถปล่อยได้เรื่อยๆถ้าเรือลำแม่มันยังไม่ล่มอะนะจะเป็นเรือที่อยู่ตามขอบ map ยิ่งไอพวกที่แม่งมาเป็นทีมแล้วก็มีเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยโอ้โหหาตัวโคตรยากเข้าถึงตัวก็ยากด้วยอย่างตอนที่ผมเล่นผมก็จะปล่อยเรือให้เคลื่อนที่อัตโนมัติแล้วก็เปิดเครื่องบินบังคับเครื่องบิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าเรือนี้ต้องใช้ความเคยชินใช้ประสบการณ์สักนิดนึงในการเล่นแรกๆเนี่ยอาจจะทิ้งระเบิดไม่โดนใครเลยข้อดีก็คือทำ damage แบบไม่ต้องเจ็บตัวป่วนได้ทำตัวน่ารำคาญได้เปิด map ได้ข้อเสียเลยก็คือถ้าโดนเจอตัวเนี่ยโอ้โหถ้าเป็นเรือพิฆาตเนี่ยก็คงไม่เท่าไหร่นะเพราะเรือมันน้อยใช้เครื่องบินจัดการก็พอได้อยู่แต่ว่าถ้าเจอเรือลาดตระเวนหรือว่าเรือประจันบานเนี่ยเราจะสู้มันไม่ค่อยได้เลยเว้ยไอ้พวกเนี้ยของเล่นแม่งเยอะยิงไกลด้วยปตอของเรือบางลำเนี่ยก็ดีอีกสำหรับผมคิดว่าถ้าดีที่สุดเนี่ยก็คือช่วงชุลมุนเพราะเรือเนี่ยสามารถเลือกเขตการยิงได้ในเวลาที่พวกเรือไม่ระวังตัวเนี่ยเราก็สามารถทิ้งระเบิดได้แบบง่ายๆเลย เรือประเภทต่อมาเนี่ยก็คือเรือพิเศษ เรือพิเศษเนี่ยมันก็แล้วแต่เลยว่าเรือลำนั้นอ่ะเป็นเรือประเภทไหน ถ้าเป็นเรือพิฆาตก็ได้คุณสมบัติตามเรือพิฆาตไปแหละ เรือประจัญบานก็ได้เป็นเรือประจัญบานไป แต่ว่าข้อดีเนี่ยก็คือมันสามารถซื้อได้เลย โดยที่ไม่ต้องวิจัยต่อมาเป็นทอดๆ ข้อดีก็คือซื้อได้เลย มีลายมาให้ มีพวกโบนัสหลังการรบเสร็จ อันนี้คือค่อนข้างดี เพราะเรื่องโบนัสเนี่ยเรือปกติไม่มี แล้วเราเนี่ยจะต้องวิจัยแล้วก็ซื้อไล่ระดับเป็น tier หนึ่ง tier สอง tier สามไล่ลงมาเรื่อยๆ แต่ว่าการวิจัยและการซื้อเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากนะ ก็อย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ที่เรือวาคาตาเกะใช่ปะถ้าต้องการจะไปขั้นถัดไปอ่ะก็ต้องสะสมแต้มวิจัยที่เป็นรูปดาวเนี่ยให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดแล้วก็มัฟสิ่งของให้ตรงสายกับที่เราต้องการ ก็อย่างเช่นเนี้ยมันสามารถไปสายต่อไปได้แล้วก็อัพอันนี้พออัพเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องใช้แต้มวิจัยอีกสำหรับไปเรือขั้นถัดไป ส่วนแต้มวิจัยอ่ะเราก็หาได้จากการเล่นเนี่ยแหละพอเราต่อสู้จบเกมเนี่ยมันก็จะมีแต้มวิจัยกับเงินมาให้เรา แล้วก็ส่วนนี้แหละไปซื้อแล้วก็ไปอัพเรือสำหรับสายนี้เรือขั้นต่อมาอิโซคาเซด้านล่างก็จะมีหลายสายเลย ถ้าเราต้องการไปเรือสายไหนต่อก็อัพสายนั้นตรงไปได้เลย ถ้าใครต้องการไป tier ถัดไปเร็วๆเนี่ยก็อัพตรงไปได้เลย หรือว่าถ้าใครต้องการเรือลำนี้ หรือคิดว่าจะเล่นอยู่กับ tier นี้สักพักหนึ่งก็สามารถอัพได้หมดเลย จะทำให้เรือของเราเนี่ยดีมากกว่าเดิมด้วย แล้วถามว่าก็เลือกแค่เรือก็พอแล้วหรือเปล่าทำไมต้องเลือกประเทศด้วย ก็คือเรือบางประเทศเนี่ยก็มีของที่ไม่เหมือนกัน ก็อย่างเช่นเรือประจัญบานของสหรัฐเนี่ยจะเด่นในเรื่องการยิงไกลมากๆ เพราะมีเครื่องบินชี้เป้า แล้วถ้าเป็นเรือพิฆาตของสหรัฐเนี่ยก็จะมีลูกกระสุนของตอร์ปิโดค่อนข้างเยอะ เฮ้ยสหรัฐก็ได้เปรียบดีงั้นอ่ะมันก็ใช่แหละแต่ว่าเรือประจัญบานของญี่ปุ่นอาจจะไม่ไกลเท่าแต่ก็ยิงแรงกว่าอะไรประมาณนั้นก็พวกความสามารถอะไรเหล่านี้อาจจะไม่ตายตัวนะบางสายของบางประเทศเนี่ยก็ได้เลยบางสายของบางประเทศเนี่ยก็อาจจะมีความสามารถซ้ำกันด้วยแต่จะได้อีกทีนึงก็คือประมาณ tier กลางๆอะไรประมาณนั้นเท่านี้ผมถือว่าละเอียดมากแล้วสำหรับเรื่องของ status เรือหรือว่าความสามารถแต่ถ้าใครรู้สึกว่าโอ้โหแค่นี้มันยังไม่โดนใจสักเท่าไหร่เลยยังหาเรือที่เหมาะกับตัวเองไม่ค่อยได้ไปมีการปรับแต่งเพิ่มอีกในเรื่องของผู้การและผู้การเรือในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันด้วยแล้วถามว่าผู้การเนี่ยช่วยอะไรก็เราเป็นคนบังคับเรือใช่ไหมก็คือผู้การเหล่านี้เนี่ยเขาจะมีทักษะจะเป็นเหมือนโบนัสซึ่งเนี่ยเราก็ต้องฝึกผู้การของเราด้วยนะพอฝึกแล้วก็จะได้แต้มมาอัพทักษะซึ่งทักษะผมคิดว่ามีผลค่อนข้างเยอะนะตอร์ปิโดวิ่งเร็วขึ้นหันปืนไวขึ้นเรือแล่นไวขึ้นอะไรประมาณนั้นและโบนัสแต่ละเรือเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันด้วยแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องยากป่ะเพราะว่าตัวเกมอ่ะมีภาษาไทยทำให้เราอ่านแล้วก็เข้าใจมากกว่าเดิมว่าอันเนี้ยทำอะไรได้บ้างก็ถ้าเราเลือกเรือเลือกผู้การได้แล้วเนี่ยก็จะมีการติดตั้งอุปกรณ์ของเรือด้วยนะอันนี้เขาจะมีคำแนะนำอยู่ก็สามารถติดตามได้เลยหรือใครปรับแต่งให้เข้ากับสไตล์การเล่นเนี่ยก็ทำได้แล้วก็จะมีวุธเรืออันนี้ก็แล้วแต่เรืออย่างที่ผมบอกจะมียุทธปัจจัยอันนี้คือเป็น key หลักเลยก็ว่าได้ที่จะกำหนดสไตล์การเล่นของเราเรือแต่ละลำก็จะมีไม่เหมือนกันอันนี้ต้องเลือกให้ตรงกับตัวเองนะว่าต้องการแบบไหนสุดท้ายก็คือธงสัญญาณอันนี้ก็จะคล้ายกับโบนัสเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมก็สามารถเลือกติดตั้งตามที่เขาแนะนำได้เลยแต่ว่าผมอ่ะจะติดตั้งเองดีกว่าเพราะไม่ว่าเรือสายไหนผมเน้นไปที่ damage ซะส่วนใหญ่ไม่ค่อยเน้นอยู่รอดอะอะไรประมาณนั้นเอออีกอย่างหนึ่งอันนี้คือสุดท้ายแล้วถ้าใครลังเลว่าโอ้โห ตัวเลือกแม่งเยอะมากจะเอาไงให้เข้ากับตัวเองดีวะลองเลือกที่รูปร่างหน้าตาดีไหมเพราะเรือบางลำเนี่ยก็จะมี skin หรือว่าอะไรพวกเนี้ยที่มากกว่าเรือปกติด้วยก็อย่างเช่นเรือลำเนี้ยที่ผมเอามาโชว์บ่อยก็คือเรือประจันบานยามาโตะก็จะมีลายมี skin ที่โคตรเท่แต่ว่าเนี้ยอยู่ระดับที่สิบเลย tier สิบอาจจะคิดว่าโอ้โหห่างไกลไปเปล่า tier น้อยจะมีไหมบอกเลยว่ามีแน่นอนอย่างเรือเนี้ยที่ผมเล่นแบบบ่อยๆเรือลาดตระเวนคาโตริก็จะมีลายพิเศษที่แบบว่าโอ้โหญี่ปุ่นจ๋าเลยอันนี้ด้านหน้าเนี่ยเป็นภูเขาฟูจิแดงขาวดำส่วนตรงกลางเนี่ยมีรูปพระอาทิตย์กับดอกซากุระด้วยส่วนด้านหลังสุดเนี่ยก็จะเป็นลายคลื่นทะเลแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอีกลำหนึ่งลำนี้ก็เรือญี่ปุ่นเหมือนกันเรือพิฆาตวาทาคาเกะอันเนี้ยจะไม่เหมือนเดิมแม้แต่นิดเดียวเลยจะเหมือนเป็นเรือลำหนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะว่าทุกส่วนของเรือเนี่ยถูกเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นปืนเครื่องยนต์หรือว่าหอบังคับการเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยเป็นสีขาวล้วนมีสีทองแซมๆหน่อยหนึ่งจะว่าไปแล้วก็มาซะหน่อยดีกว่าไหมในรอบแรกเนี่ยผมมาพร้อมกับเรือเพนซาโคล่าของทัพสหรัฐเรือเนี้ยเด่นเรื่องของระยะการยิงปืนใหญ่ปืนต่อต้านอากาศยานแล้วก็เรือดำน้ำด้วยแต่ว่าจะไม่มีตอร์ปิโดนะเรือลำนี้แล้วถามว่าเลือกเล่นเพราะว่าอะไรเพราะว่า skin มันเท่พอๆนะ พอแล้วอยู่ตรงกลางเลยอะไปฝั่งขวาเลยอะฝั่งขวาเยอะกว่าถ้าไปฝั่งขวาอุ้ยอุ้ยแล้วเอฟเฟกต์ควันเรือไม่อย่างเท่มามามาเปิดมาเปิดมาเปิด
เออฝั่ง เออนู่นน่ะหน้า
ไปข้างหน้าพี่ข้างหน้าเรือเรือเรือลำน้อย
เรือลำน้อยยิงยากไว
ไปโดนโดนอยู่โดนอยู่
เฮ้ยยิงโดนอยู่ว่ะ กะโคตรมั่วเลยถ้าแนวนี้ก็ต้อง สักสองขีดสามขีดอ่ะ โอ้ถ้ามันเปิดกลับยิงยิงไปนะมันจะมันจะมายิง ตอร์ปิโดใกล้ๆอ่ะ
อีกหน่อยพี่ เม็ดเดียว
เฉียงเฉียงไปเปิดกราบเออเปิดกราบ เปิดกราบฝั่งโน้นยิง ยิงเข้าแรง
โอ้โหไอเรือฝั่งนู้นแม่งยิงมาหาผมว่ะ
วินอยู่วินอยู่เฮ้ยหลังหลังล้วงหลังหลังล้วง หลังล้วงสอง
โอเคพี่ เข้าเยอะพี่จะพังแล้วอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
ก็เยอะลวง
อย่านะปืนกูนี่วะต่อต้านอากาศยานเต็มลำนะอยากจะบอก
ชิวดิ <laughs>
<laughs> แต่ว่า เครื่องบินทำอะไรไม่ได้อะเปิด skill อะ ยังเล่นผิดคนแล้วอีหนู
ปึ๊บ ยิง ยิงข้ามหัวเรือเพื่อน
พี่วังมันตอร์ปิโดยัดนะเว้ย
ปึ้ ง ยังหมดตามผมอยู่หลังหินละ จัด จัดบึ้ม เหลือลำเดียว เดินหน้าเต็มกำลัง
เรือต่อต้านปตอกับเรือดำน้ำแบบจัดเต็มมากอะของอะ อ้าวจบละโอ้โห ยังไม่ทันได้ไปเปรี้ยวเลย
โอ้ โหยังไม่เปรี้ยวเลยว่ะทีมมันบางเกินทีมมันเล่นแบบ
เกมต่อมารอบนี้ผมใช้เรือพิฆาตเรือรบสโตโลเชวอยเป็นเรือของสหภาพโซเวียตเรือนี้เด่นมากๆเรื่องของความคล่องตัวถ้าเทียบกับ tier เดียวกันเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากในด้านนี้ส่วนพวกอุปกรณ์หรือโบนัสต่างๆเนี่ยผมทุ่มไปกับตอร์ปิโดเกือบทั้งหมดเลยเอ้ยเรือเพื่อนพังไปแล้ว
กระสุนมีชะลงมีฉลับเดี๋ยวหันกลับมาช่วยฝั่งนี้ก่อน มันเข้าหมอกไปละ
ท้าทาย
ผมตลบผมตลบมันอยู่
โอ้ยพังพัง มันอยู่ในหมอกแต่มันโดนตายตายมันอยู่ในหมอกแต่มันโดนตอร์ปิโดผมมาดิ
ตายปะ ผมอ้อมหลังกันอ้อมหลังมันให้ ยิงละ
เฮ้ยเดี๋ยวตอร์ปิโด
ตอร์ปิโดตอร์ปิโดโอ้โหตอร์ปิโดตอร์ปิโด
โอ้โหเยอะมากเยอะมากตายไปละ
ปึ๊บ
เฮ้ยแตกเรียบร้อย
อืม
โอ้โหพี่พี่แม่งไม่ไหวแล้วโดน
<laughs> เลือดสี่พันเก้าเย็ดเย่
โดนบอดคา เฮ้ยแต่แต่อย่างหน่อยพี่ยังโดนตั้งสามเม็ดเลยนะเมื่อกี้
โอ้โหเม็ดก็เม็ดหนึ่งก็สามพันอ่ะ สามพันเก้าอ่ะเหลือพันหนึ่งอ่ะสละเรือสละเรือ
มันมีเรืออยู่ตรงนู้นมันมันล่มไปอย่างวะน่ะ อุ้ยเฮ้ยใครยิงกูอ่ะโอ้โหฝั่งซ้ายนี่เอง เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะพังไว้เรือลำเนี้ย
บึ้มดิโดนตอร์ปิโด บึ้ม
เออแม่งก็จะพัง
อีกฝั่งนึง
แต่ตอร์ปิโดแม่งแบบรีไวมากเลยอ่ะ โหอันนี้ไม่ได้ป่ะอันนี้ติดหิน
ตีโค้งตีโค้งเย้เรือแม่งซิ่งว่ะ
เออเรือดิฟเรือดิฟผมถึงชอบพี่ <laughs> แล้วแม่งหันหันป้อมปืนอย่างไวอ่ะ เนี่ยแม่งมีเปิดเปิดบูธด้วยนะเว้ยพี่ไม่ใช่แค่แรงธรรมดาแม่งโคตรแรง
อาเซฟ
โอ้โหควันดำเลยโลกร้อนอย่างเงี้ยเรือนี้
เออ
ไงต่อบิว
โอ้โหยิงยิงไม่ลอดช่อง อันนี้แบบยิงยิงยิงแล้วปล่อยเลยอันนี้ตายแน่นอน
จะเข้า
เฮ้ยมันถอยเหรอ อุ้ยตอร์ปิโดพังนะมึงอ่ะตายตายแน่นอนอย่างงี้
ยิงตอร์ปิโดข้าม ยิงตอร์ปิโดข้ามเกาะตอร์ปิโด ดักหน้ามันตอร์ปิโดดักหน้ามัน
ไม่ได้มัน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 ยังไม่ถึงพี่ต้องประมาณตรงนี้อ่ะต้องต้องดิฟต้องดิฟเรือยิง
ไปแล้วปุ๊บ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 โอ้โหชุดใหญ่ว่ะ ลาก่อน
มันดิฟมันดิฟหลบมันดิฟหลบ
โอ้ย
โอ้แม่งก็ยิงอันนี้มาเหมือนกัน ไอ้โคตรจ่อโคตรจ่อ
เฮียอยากเห็นหน้าคนขับ เห็นหน้าคนขับ
เฮียชนดอกดอกท้ายพอดี
อยากเห็นหน้าคนขับเรือดิฟมา
เป็นไงพี่พี่ไม่เคยดูหรอไอ้ที่ไอ้เรื่องอะไรวะเรือดิฟอะแม่งทิ้งสมอดิฟเรือเลยอะพี่ดูไปไหน
พี่เจมส์เล่นเรืออะไรอ่ะ
ไปขวาปะ พี่เจมส์พี่เจมส์ก็เรือดิฟเหมือนกันเกมต่อมาก็ยังเป็นเรือลำเดิมมันมีความคล่องตัวกับหัวเรือไวสุดๆ
ชิคุมา
เราจะเข้าประจำบานมัน
บุ๊กโอ้ยโหยไปซิ่งก่อนโหยไปซิ่งก่อน
แล้วคือแม่งหักหัวแล้วเดี๋ยวแม่งก็คือดิฟไปแล้วอะเอาพี่ข้างหน้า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 
โอเค ปล่อยไปก่อนเลย โอ้ยมันเรือมันเร็วไปว่ะ เรือนี้แม่งตอร์ปิโดกินยาก เฮ้ยยิงสามสิบลิบดา ลม สิงสา โอ้โหตอร์ปิโด ซัดปึ้งล่วง
พี่ไกลๆนู่น
สวยพี่สวย
มีเรือดำน้ำไหมอะเกมเนี้ย
มีมีเรือน้ำมีเรือน้ำอย่างโกงเลยนะ
มี บึ้มดีบึ้มดีเงี้ย บึ้มบึ้ม
เฮ้ยพี่พี่หลุยหลบหลบตอร์ปิโดผมหน่อย
บึ้ม
เอาไม่ใช่พี่นี่หว่า ตอร์ปิโดกูไปแดกหมดเลยกูเหลือจะเชื่อ
เออ
พี่ไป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 ตรงกลางตรงกลางเยอะ
โอ้
ไกลๆนู่นมีเรือ เรือพิฆาตเหมือนกัน พี่หลุยไอ้ตรงข้างหน้ามีมีเรือเนี่ย
สาม โอเค
พุ่งชนเพื่อน
ไอ้ผมผมหักหัวเรือไปนี่มันดีกว่า ไปเซอร์ไพรส์ตอร์ปิโดมา เฮ้ยพี่เรือพิฆาตข้างหน้าผมเอาเรือพิฆาตเรือพิฆาตไม่น่ารำคาญกว่า
เอ้ย เดี๋ยวผมจัดให้
เฮ้ยเชี่ยตอร์ปิโดมาชิบหายแล้ว เออแตกเลยสองลำ
เดี๋ยว <laughs>
เรียบร้อยเพื่อนจมแล้ว
และเกมสุดท้ายเรือลำเนี้ยผมชอบมากๆเป็นเรือประจันบานเรือรบไวโอมิงมันยิงไกลแบบมากๆแต่นั่นแหละมันต้องอยู่ท้ายสุดเพราะว่ามันตามใครเขาไม่ค่อยทันนะพี่เราเราเราไปบรรจบกลางกันปะ
กลางเลยเนี่ย
กลางเลยเหรอ
เออ
พุ่งเข้ากลางเลย
ใช่ผมผมกำลังพุ่งเข้ากลางอยู่เพราะถ้าถ้าตรงไปถ้าลงไปข้างล่างจะเจอกับไอ้ตีตีสามเนี่ยเราไปนวลตรงกลางก่อนไปลงกระทืบพวกอยู่ตรงกลางก่อน
กลางเลย
เฮ้ยโหเรือประจันบานไว้หน่อยดิช้า
<laughs> โอ้พี่มันไว้ได้แค่นี้อ่ะ
เรือประจันบานต้องเร็วนะ จะมาช้าได้ไง
คือ
เอ้ยมันมันเน้นยิงหนักไงยิงหนักอยู่นานไงเรือเนี่ยเอ้ยแต่มันยิงข้ามเขานะพี่ถ้าพี่เจอข้างหน้าแล้วแบบระยะประมาณห้าสิบเมตรอ่ะเอ้ยยี่สิบยี่สิบกิโลเมตรอะผมยิงได้นะเว้ยยี่สิบกิโลเมตรอะ
อ๋อถึงว่าทำไม BliW บอกให้เราไปกลางให้เราไปเปิด map นี่เองลืมไปบิวมัน
ไอเนี่ยผมผมไป
ให้เรา
ตัวประจัน
กลาง
ไปให้เราไปให้เราไปล่อตีน <laughs> ให้เราไปล่อตีนแล้วเขาจะยิง
บาน เออ เราไปล่อตีนดีกว่า
โหพี่
sniper ข้างหลัง
พี่แอบเออพี่แอบรู้ทันอีก
ให้เราไปล่อเป้านี่เอง
แต่เรือพิฆาต เรือพิฆาตมันต้องเปิด map นะ
เอ้ยแต่เรือดำน้ำก็น่าเล่นนะเอาจริงอ่ะ
เพราะมันเร็ว
เนี่ยอยากลองเล่นเดี๋ยวนะเอาไปถึงอะ
เฮ้ยเออพวกพี่เพียถึงแล้วนี่
สิบห้ากิโลผมมองเห็นได้ในระยะสิบห้ากิโล
ลำพี่ ของพี่ตรวจจับยี่สิบโลนะลำเนี้ย
สิบห้า นี่ไงสิบโลนี่ไงเรือพิฆาตข้างข้างผมอะเห็นปะ
เห็นแล้ว เอ้ยมันลอยหลังมาว่ะมันลอยหลังมาว่ะ
ไอ้ BliW
ผมผมยิงหนักนะผมยิงถึงยิงถึงยิงถึง
มันมาแล้ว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 
BliW BliW มันต้องยิงยิงเรือพิฆาตก็ได้ มันเร็วอะเปลือง <chuckles>
เอองั้นผมยิงเรือนู้นแล้วกันนะ
เรือนู้นอะ
โอ้ยไม่ไม่จะตายแล้วเรือพิฆาตเหรอพี่
โดนชุดเดียว
หน่อยเดียวมันจะตายแล้ว มันจะระเบิดแล้วน่ะ ผมยิงเรือลำนี้อยู่
เรียบร้อย มีอีกลำหนึ่งมีอีกลำหนึ่ง
โอ้โดนเม็ดเดียวเอง
โอ้ยละเอ้ยลำนั้นเรือลาดตระเวนเรือลาดตระเวนช้าอยู่ช้าอยู่ งั้นมึงเจอตอร์ปิโดกู
กระสุนผมแม่งกระจายมากเลยอ่ะเอ้ยมันมันหักมันหัก
เกาะ เกาะ
โดนเต็มแล้วมั้งน่ะโอ้โหโดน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  เฮ้ยทำไมมันหักเรือได้ได้ได้ขนาดนั้นน่ะ
มันไม่มันเบรกได้มั้งถ้าใช้เบรกช่วยมันจะได้พี่ลองแล้ว
อืม เรือดิฟไงเรือดิฟ
เรียบร้อยแตก
ผมเมื่อกี้ผมนี่แบบหยุดยิงเลยอะ หยุดเรือยิงเลย มีไกลนู่นอะยี่สิบยี่สิบยี่สิบกิโล
เขาเรียกว่าการเล็งแบบประณีต
เอ้าโหเรือไอ้นี่หมดก่อนเครื่องบินเครื่องบินหมดยิงไกลแม่แล้วต้องเข้าใกล้หน่อย
อืม boost ความเร็ว speed
โอ้แตกแล้วโอ้โหเดี๋ยวนะเกมนี้ผมยังไม่ทำอะไรเลย
ไม่ได้ให้ความรู้สึกว่า boost เลย ความเร็วเนี่ย
เจริญเจอวิฆาตละ
ก็แบบว่าถ้าเป็นที่ว่างแบบที่โล่งๆมันก็จะไม่ค่อยรู้สึกไงพี่แต่ว่าถ้าอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยน่าจะรู้สึกอยู่ ยิ่งแบบขับเทียบกับพวกเรือใหญ่เงี้ย
สามสิบเจ็ดสามสิบเก้าตอนนี้สามแปดแล้วอ๋อ
ผมน่าไปไม่ถึงแล้วแหละไกลจัด มันช้าอยู่นะเพราะมันเข้ามาถึงกลางไม่ได้อะ ปกติถ้ามันถ้าแบบบวกตรงกลางผมยิงถึงนะอยู่ขอบแมปอะเฮ้ยมันติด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 
เหลือสองลำ
มันติดมันติดมันติดเฮ้ยเพื่อนอย่าบังตอร์ปิโด ขอตอร์ปิโดผมกินหน่อย ได้ดื่มเลือด
และก็หลังจากที่เราไปยิง
เออแตก
ไปโดนเขายิงมาเนี่ยได้รู้เกี่ยวกับระบบเกมเกี่ยวกับเรือหรือว่าอะไรต่างๆแล้วมาพูดถึงเรื่องของที่ได้จากแพ็กกิจกรรมดีกว่าที่เราจะได้เนี่ยก็คือเหรียญทองห้าร้อยเหรียญมีเครดิตอีกสองล้านเครดิตแล้วก็บัญชีพรีเมียมเจ็ดวันคืออยากจะบอกว่าแค่นี้เราก็ไปไวแบบมากๆแล้วนะแต่ว่าก็มีเรืออีกสองลำลำแรกเนี่ยเป็นเรือประจันบานระดับสอง Mikasa มาพร้อมกับผู้การที่มีทักษะเต็มสิบอันนี้คือโคตรดีแต่ถ้าใครบอกโอ้โหพี่มันเรือประจันบานมันเรือช้าหรือเปล่าก็มีลำหนึ่งเรือลาดตระเวนระดับสาม Tenryu โอ้โหมันก็มีแค่ให้สองลำเองระดับสองระดับสามด้วยแต่ว่ามันยังไม่หมดไงก็เพราะว่าถ้าเล่นครบสิบห้าครั้งเนี่ยเราจะสามารถเลือกเรือที่อยู่ระดับสี่ได้ก็มีให้เลือกถึงห้าเรือเลยลำแรกเรือรบเสิ่นหยางลำที่สองเรือรบไอโซคาเสะสามเรือรบคุมะลำที่สี่เรือรบเมียวกิลำนี้เท่มากเป็นสายวิจัยของเรือยามาโตะด้วยซึ่งเป็นเรือที่โคตรดีแล้วก็เรือรบโฮโซลำที่ห้าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินคือเขาแจกเกือบจะครบทุกสายและขายแค่เรือดำน้ำเท่านั้นเองก็เป็นเรือรบของญี่ปุ่นด้วยซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องเรือรบเดียวใช่ไหมและถ้าใครเป็นสายนี้เนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดก็เลือกได้ตามใจเลยว่าอยากได้ลำไหนแต่ขอบอกเลยว่า เรือประจันบานกับเรือพิฆาตญี่ปุ่นเนี่ยเด็ดมากเป็นยังไงบ้างสุดท้ายอย่าลืมนะโหลดได้จากลิงก์ด้านล่างคลิปนี่เลยอย่าลืมใส่โค้ดกันด้วยนะเกมดีจริงเรือแต่ละลำเก็บรายละเอียดดีแบบสุดๆแล้วก็ยังมีประวัติเรือให้เราได้อ่านเพิ่มความเบียวด้วยนะโหอันนี้คือผมชอบมากตอนยังไม่รู้ประวัติก็เฉยๆดีแหละแต่พอรู้ประวัติแล้วเนี่ยโอ้โหอินมากกว่าเดิมสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเจอกัน